แค่เห็นก็รู้สึกได้ถึงความสนุกของสงกรานต์แล้วค่ะ
อืม มาคือความอลังการด้วยไหมอ่ะแบบ KingPower เองเขาจัดใหญ่กันทุกปีเลยเหมือนกัน
อลังการมาก ใช่ ต้องมานะใช่ไหม
ค่ะ เออใช่ต้องอย่างเราสองคนลุควันนี้คือยังไงคะ
ใช่ไหมคะ อย่างวันนี้เราก็มาใน
ลุควันนี้
ธีม mermaid
ลุค mermaid ค่ะ
แบบ under the sea อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า
เป็นนางสงกรานต์แบบผับแบบใหม่มาแบบ mermaid เลย
นางสงกรานต์ปีนี้เป็น mermaid
อ่า
ป่ะ
เป็นเงือกสาวเหรอ
ไม่ใช่
เป็นเงือกสาว
ทีมเงือกสาว
อ๋อเป็นเงือกสาว
เออ
มาเต้นก็เลยได้เห็นแบบว่าโชว์สเต็ปบนเวทีด้วย
น้องออมเลยค่ะ
ยังไงบ้างคะ
หนูน่าจะแบบว่าแค่สะบัดมือ
พี่หลิงอะเริ่มเต้นก่อนน้องก็เลยเต้นตามพี่
เออ
เออ
อ้าวเหรอ
ใช่พี่ทำอย่างนี้ปุ๊บหนูก็เลยเอาด้วยเลย
อ๋อ
อ่า
มันมีนัดกันไหมคะท่าเนี่ยมีนัดกันมาก่อนไหมีไม่มี
ไม่ม
ก็คือเห็นปุ๊บก็คือออนโมซิตกันมาเลย
คือหลิงอะได้อยู่ได้แค่ค่าเดียว
จูนกันมาเลย เออ
ใช่ค่ะ
ก็ได้ค่ะใช่ป่ะ
น้องน้อง
ไม่ใช่ใช่
อ่ะใช่ใช่
เออ
ใช่ค่ะเออ
เออ อ่ะให้ฝากหน่อยละกันกับสงกรานต์ KingPower ค่ะ
ค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะสงกรานต์ ขอให้ทุกคนเที่ยวสนุกนะคะแล้วก็มาเที่ยว KingPower ด้วยกันค่ะ
ใช่ค่ะก็สงกรานต์ปีนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะถ้าไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนก็มา KingPower ได้ค่ะ
อื
เอ
มอลังการสนุกสนานแน่นอนค่ะ
อ
ใช่ค่ะ
อ่ะอยากถามนิดนึงสงกรานต์ปีนี้ทำงานไหมคะสำหรับพวกเราสองคน
เออ
ทำงาน
ชอบทำงาน
น้องทำงานไหนบ้าง
หลิงหลิงคองทำงานเกือบทุกวันได้พักวันหนึ่งได้พักวันหนึ่ง
เกือบทุกวันเลย
แบบนี้จะมีโอกาสได้เล่นสงกรานต์บ้างไหมอ่ะ
ใช่มีโอกาสได้สาดน้ำได้อะไร
เออ
อ
อยากได้ค่ะ
ืม
หรือจัดในงานเลย
ไม่ได้
ไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่นนะจะเล่นในห้องน้ำกับเป็ดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ได้เล่นเลยก็คงจะพักผ่อนแต่ปกติโดยปกติหลิงก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยออกไปเล่นสงกรานต์อยู่แล้ว
เออ
ใช่
ออมเราออมอะคะ
ออมเหรอคะก็มีเล่นบ้างค่ะมีเล่นบ้างแต่ปีนี้ยังไม่ได้ plan เดี๋ยวต้องคอยดู
แต่ว่าไม่ได้ plan ว่าแบบมีวันหยุดยาวช่วงสงกรานต์หรือเปล่ากันเนาะเพราะว่าน่าจะทำงานถูกไหม
ใช่ค่ะทำงานก่อน
ก็ไม่อาจจะไม่ได้พักช่วงนี้ใช่ไหมไปพักหลังๆได้พักหรือเปล่า
ยังไม่ได้พักเลย
ช่วงนี้ยังค่ะ
ช่วงนี้ยัง
แต่เราก็สู้ไปก่อนเราได้พัก2 วัน
น้องออมได้พัก อาทิตย์ที่แล้ว น้องออมได้พัก2 วัน
ส่วนหลิงก็คือทำงาน
แต่ว่าช่วงนี้ก็กอบโกยไปก่อนค่ะเป็นช่วงแบบ ในเมื่อโอกาสมันมาแล้วเราก็อยากตั้งใจทำมันให้ดี
คือกลายเป็นว่าวันหยุดที่เขาหยุดกันเราก็จะแทบไม่ได้หยุดเลย
ไม่ได้หยุด
อ๋อ
I love my job
อ่า
yes
อนุญาตถามหลิงหลิงลูกกับชุดนางสงกรานต์ที่เราปล่อยออกมา
ค่ะ นางอ๋อ
เล่าให้ฟังหน่อยมันเป็น
ชุดสีแดง
แม่หลิงเพคะ
มันเป็นยังไงบ้าง บรรยากาศตอนที่แบบได้สวมใส่ได้ถ่ายคอนเทนต์นั้นออกมา
ว่ายังไงบ้างคะ ก็แบบ ดีมันหมายถึงว่าก็ได้สนุกคือหลิงไม่ได้ใส่ชุดไทยมานานแล้ว ปกติหลิงจะแบบมีถ่ายแบบไทยรู้สึกว่าทำออกมาดีภาพสวย ใช่ก็รู้สึกว่าสานฝัน
สานฝัน
สานฝันเหลือแค่ออกงานแล้ว
<laughs> แต่ว่า
ใส่ชุดออกงานแล้ว
อยากใส่ชุดไทยมาก
อยากใส่ชุดไทยออกงานมาก
ใช่ใช่
เออเออ
ใช้เวลานานไหมคะการแต่ง
นานอยู่นะคะ เพราะว่าชุดไทยมันมีความแบบ detail เยอะแล้วก็ต้องนุ่งสดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยใช้เวลานานนานพอสมควรค่ะ
คอนเซ็ปต์อะไรคอนเซ็ปต์ที่แต่งนี่คิดเองไหมคะหรือว่าเป็นแบบทีมงานช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทีมงานช่วยกันคิดเลยค่ะ แต่ว่าจริงๆก็คืออยากออกมาให้แบบมีความไทยผสมแบบสมัยใหม่นิดนึง
ว่าเป็นนางสงกรานต์ที่แซ่บมากเหมือนกัน
แซ่บหรอ
เออแต่คนรู้สึกว่าโอ้ว้าวชุดเขาเยอะอะไรอย่างงี้
แรงแบบเผ็ด
มา
ป้าค่ะ
ให้น้องออมรีวิวดีกว่าเป็นไง
เออ สวยมากแม่หญิงฟ้า
<laughs> ไปอีกไปคะหรอ
เอออะไรรู้สึกว่าเขาเข้ากับชุดไทยมากจริงๆแล้วเขาก็เข้ากับทุกคนนั่นแหละ
อ่า
อืม
ใส่อะไรก็สวยไปหมด
เออ
ออมอยากแต่งบ้างไหมชุดไทยอยากมีภาพตัว
แต่
ใช่หรอ
เองใส่ชุดไทย
จริงๆก่อนหน้านี้ก็ใส่มาเยอะแล้วเหมือนกันค่ะปีนี้ก็เลยทำอะไรที่ไม่ใช่ชุดไทยออกมา
คอนเทนต์สงกรานต์
ก็เป็นแบบไม่ใช่
เป็นใส่ชุด
เดี๋ยว
อันนี้อุบไว้ก่อนหรือว่ายังไง
ดอกไม้ อุบไว้ก่อนอุบไว้เซอร์ไพรส์
ใช่ใช่อุบไว้ก่อน เดี๋ยวเนี่ยนัดทำแล้วเรียบร้อยแต่ว่ายังไม่ได้มีเวลาไปสั่งก็เลย อาจจะออกไปก็คอยติดตาม
แฟนๆจะได้แบบว่า react ยังไงดีเตรียมรับ react ยังไงดีกับภาพที่จะออกมา
ก็เราติดตามชม
อ่า
ว้าว
เออ
ว้าวอยู่แล้วค่ะ
จริงๆก็พวกเราก็ทำงานกันค่อนข้างเยอะเนาะ ปีที่ผ่านมา ปีนี้จะมีเวลาแบบว่า plan ได้พักกันไหมหรือว่ายาวเลยงาน
plan ได้พักกันไหมเราจริงๆมี plan ที่จะพักค่ะเพราะพอหลังๆมาทำงานเยอะเรารู้สึกว่าแบบร่างกายเริ่มไม่ค่อยไหวแล้ว ก็เลยแบบว่าแผนที่จะมีวันหยุดให้ตัวเองบ้างเพื่อที่จะแบบ balance ชีวิตได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ
ก็คือแต่ว่า
มีน้องออมน่าจะยังไม่อยากอันนี้น้องออมน่าจะยังอยากลุยอยู่ ลุยได้จ้างได้
ยังไหวอยู่
ยังไหวอยู่
เจ๊ขอหยุดบ้าง
น้อง ขอทำงานก่อน
อะไรนะคะ
ขอทำงานก่อน จะมี plan พักเหมือนพี่หลิงไหมคะลูก
ทำงานได้ จริงๆก็มีอยากไปเที่ยวต่างประเทศค่ะแต่ว่าจะต้องถามคิวที่แบบ ว่าแบบไหนไหนอะไรเงี้ยพอพักบ้างมันก็ balance ชีวิตดี
จริงกลายเป็นว่าพวกเราต้องเรื่องแผนเที่ยวมันต้องเบาลงไปด้วยไหมอะเพราะแบบงานมันแน่นมากจริง
งานเยอะ หรือว่าไม่ได้เที่ยว
มันแน่นมากจริงๆ ก็เลยแบบว่าพยายามหาบางช่วงอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังดูอยู่มันเรื่องอนาคตแต่ว่าตอนนี้งานก็
ก็แน่น
ๆว่าสำคัญ
ผมอยู่ มันผมอยู่
ค่ะอย่างเมื่อกี้ที่หลิงบอกว่าแบบร่างกายเราเริ่มไม่ไหวมันมีจุดไหนที่แบบเราเริ่มล้าแล้วที่บอกเออไม่ไหวอะไรเงี้ยขอพักก่อน จุดไหนที่แบบ
จุดไหนอะค่ะ จุดที่แบบเริ่มไม่สบายบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วรู้สึกว่าบางงานคือหลิงเป็นคนที่ทำงานแล้วหลิงอยากเต็มที่กับงาน
เริ่ม ค่ะ
แล้วพอบางครั้งร่างกายไม่ไหวมันก็รู้สึกว่า
มันไม่สุด
งานออกมาไม่สุดอะไรอย่างเงี้ยหลิงก็รู้สึกว่าเสียดายโอกาสที่เขาเข้ามาแล้ว
เวลานอนถือว่าเพียงพอไหม
ค่ะ
เวลานอน
เวลานอน
เพียงพอไหม
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่ามาตรฐานนิดหน่อย
ทุ
แต่ก็ยังได้นอนนะ
กวันนี้นอนวันละกี่ชั่วโมงคะ
ใช่
ห้า
ไม่รู้เลยอ่ะจริงๆ
ห้าชั่วโมงถึงไหม
คือพอเลิกงานเสร็จก็รีบกลับบ้านรีบอาบน้ำนอนคือแทบจะไม่ได้จับโทรศัพท์เลย แค่แบบ
แล้วก็
คือเวลาจับโทรศัพท์ก็คือเวลาตั้งนาฬิกาปลุกอะไรอย่างเงี้ยตอนเย็นคือไม่ค่อยจับโทรศัพท์ที่เหตุหายไปไม่ใช่อะไรทำงานนะคะ
ทำงานนะคะ
ใช่ทำงาน
น้องน้องน้องออมนะคะ
ออมเหรอคะลูกเหมือนกันไหม
ออมจริงๆออมจะแอบเล่นโทรศัพท์นิดหน่อยก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เวลานอนอาจจะน้อยกว่าพี่หลิงประมาณครึ่งชั่วโมง
เพราะว่าเล่นโทรศัพท์ก่อน
เล่นโทรศัพท์ก่อนแล้วก็เช็คนู่นเช็คนี่ค่ะก่อนนอน
อ๋อ น้องเขาอัปเดตตลอด
แล้วมัน อย่างออมเองมันมีสิ่งที่เราสามารถรู้ได้ไหมว่าเอออันเนี้ยเราทำงานหนักเกินไปแล้วเหมือนกันร่างกายมันกำลังบอกเลย
คือจริงๆช่วงก่อนหน้านี้มันก็มีเหมือนช่วงที่แบบ
ป่วยเหรอ
เปล่าเปล่า
ช่
ไม่มี
วงที่รู้สึกเหมือนกันว่า
พี่เขายิ้มมีความสุขมากโทษค่ะ
ช่วงที่แบบว่าร่างกายรู้สึกไม่แข็งแรงเหมือนกันคล้ายๆพี่หลิงตอนนี้เลยแต่หนูจะเป็นก่อนแต่ตอนนี้หนูได้นอนเยอะขึ้นมาละอะไรเงี้ยคือช่วงก่อนหน้านี้ก็จะแบบจะเพลียจะง่วงไปหมดเลยเหมือนรู้สึกจะลืมตาตื่นไม่ไหวอะไรเงี้ยแต่ว่ามันชิลมากเลยนะหมายถึง
มันก็เลยส่งผลให้เรา แบบเป็นลมในงานบอลหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใครเป็นลมในงาน
เธอไง
อ๋อใช่ไม่คือเอาว่าวันนั้นน่ะออมกินข้าวกลางวันน้อยเพราะว่ารีบแต่งหน้า วันนั้นกินข้าวน้อยค่ะแล้วเหมือนพอวิ่งไปวิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยน้ำตาลตก เรารู้สึกแบบไม่มีแรงก้าวขาแต่ว่าพอกินน้ำหวานก็ดี
เห็นพี่หลิงบ่นว่าน้องออมดื้อด้วยในงาน
อืม ค่ะ
เห็นพี่หลิงส่งบ่นว่าน้องออมดื้อในงาน
ก็นิดหน่อย
ดื้อเพราะอะไรคะ
วิ่งเยอะ
วิ่งเยอะคือหลิงก็พยายามคือหลิงรู้ว่าน้องออมปกติน้องออมจะไม่ค่อยเป็นคนออกกำลังกายอะไรเงี้ยแต่งานนั้นคือน้องวิ่งเยอะแล้วน้องก็เหมือนแบบขอวิ่งไปวิ่งมาหลิงก็แบบขออย่าเลยแต่น้องก็ยังอยากวิ่งไปอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
คือเหมือนตอนนั้นพอ
พอขึ้นไปมันก็เวียนหัวอะไร
แบบแฟนคลับเยอะแล้วมันเหมือนแบบมันหายแผลค่ะมันดีใจที่ได้ใช่ energy มันล้นเราก็แบบมีความสุขที่ได้เจอพวกเขามาก
คือ energy มันมาเหรออ๋อ
อย่างเรื่อง
ๆใช่ก็
แต่
นานาจิตตังค่ะไม่เป็นไร
แต่ทุกวันนี้เราน่าจะเรียกว่าอะไรชินเนาะกับเรื่องพวกนี้เพราะว่า
การจับตามองอะไรแบบนี้
อ่า
ก็ไม่ชินหรอกค่ะ
เพราะว่าเราขยับตัวนิดนึงมันก็จะมีคนที่คิดไปได้หลายหลายแบบ
จริงๆก็ไม่ค่อยชินหรอกใครโดนว่าจะชินได้ยังไงใช่ไหมคะแต่ว่า
ถูกไหม อ่า อ่า
ปล่อย เราก็ไม่ต้องไปอ่าน
คือ
ปล่อยให้เขาคิด
คือรู้จักวิธีการจัดการตัวเองได้ดีมากขึ้น
อ่า
ใช่เราต้องจิตใจเข้มแข็งค่ะเรามาอยู่ตรงนี้ได้แล้วเราก็
อ่า
ตั้งใจทำงานของเราดีกว่า
อ่า
ไม่ต้องไปสน
แต่ก็ฮิวกันให้กำลังใจกันอยู่แล้วเนาะ
ใช่ไม่ใช่แค่พี่หลิงด้วยนะครอบครัวทีมงานอะไรอย่างเงี้ยก็คือคอยฮิวใจให้เราคอยให้กำลังใจเราเสมอ
อ่า อ่า
ใช่
อ่า
แล้วก็ขอบคุณ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ขออินเสิร์ตแป๊บนึงนะคะ
พี่ออฟถ่ายรูป สองคนให้กล้องพี่ออฟหน่อยลูก
คนตรงนี้นะสองคนตรงนี้นะลูก พี่ออฟลูก
พี่ออฟ
หนึ่งสองนี่ครับนี่นะหนึ่งสองโอเคจ้า
อ่ะตอบผมต้องนี้นะต้องพี่กันนะหนึ่งสองหนึ่งสอง
ใส่แล้วนอนใส่แล้วนอนใส่แล้วนอน